พบกับสาระหลากหลาย ฟังง่ายได้ความรู้ โดยความร่วมมือของสถาบันวิจัยพฤติกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต และสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล กับรายการ สบายสบายบ่ายวันจันทร์ โลกสวยด้วยภาษาและวัฒนธรรม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกับรายการสบายๆบ่ายวันจันทร์ในช่วงของโลกสวยด้วยภาษาและวัฒนธรรมกับสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียอีกครั้งหนึ่งครับผมวาทิต ดุริยางกูรดำเนินรายการครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจาก อาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของภาษาและวัฒนธรรมเพื่อนบ้านนะครับอาจารย์ดูแลหลักสูตรภาษาศาสตร์อยู่ที่สถาบันวิจัยของเราเนี่ยนะครับ และที่สำคัญวันนี้เนื่องจากเป็นเรื่องสบายๆบ่ายวันจันทร์เราจะชวนท่านพูดคุยกับประเทศเพื่อนบ้านของเราใกล้ๆเรานี่เองฮะครับท่านอาจารย์ดรนรเศรษฐ์พิสิฐพันพรกราบสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ที่ผมเกริ่นเมื่อสักครู่ก็เพราะว่าวันนี้อาจารย์จะมาชวนเราคุยเรื่องของประเทศเพื่อนบ้าน คือประเทศ เขมร ประเทศกัมพูชาเราเราจะเรียกยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ ผมเข้าใจแล้วล่ะคือก่อนอื่นเนี่ยจะต้อง เอ่อกล่าวกับท่านผู้ฟังก่อนว่าประเทศเพื่อนบ้านประเทศที่ว่านี้เป็นประเทศที่พิเศษมาก
ครับ
เพราะว่ามีชื่อเรียกเนี่ยหลายหลายชื่อ
ครับ
ตัวอย่างที่หนึ่งที่ เรารู้จักกันก็คือว่าเราเรียกว่าประเทศเขมร
ประเทศเขมรนะครับอันนี้อันที่หนึ่งครับ
ประเทศเขมร แล้วก็ มีอีกคำหนึ่งคือ ประเทศ กัมพูชา
ประเทศกัมพูชา
แต่ย้อนยุคกลับไปถึงสมัยสุโขทัยก็มีคำว่าขอม
ครับ
เพราะฉะนั้น
สามคำนะเท่าที่
มีสามคำคือเราจะเรียกประเทศเพื่อนบ้านประเทศนี้อย่างไรดีก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องมีความเข้าใจที่มาของชื่อเรียกก่อน
ครับ
ครับ ก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตพูดถึงชื่อเรียกประเทศ ว่าประเทศเขมรก่อน
ครับ
คือคำว่าเขมรเนี่ยเป็นคำที่ คนไทยคุ้นเคยที่สุด นะเราเรียกประเทศว่าประเทศเขมร
ครับ
แล้วก็เรียกคนที่อยู่ในประเทศเขมรว่าคนเขมร
ครับ
หรือชาวเขมร
ครับ
แล้วเราก็เรียกภาษาว่าภาษาเขมรเพราะฉะนั้นคำว่าเขมรเนี่ยมีความหมายกว้างมากหมายถึงชื่อประเทศ ชื่อภาษาและ กลุ่มคน
ก็หมายถึงได้ถึงสามลักษณะด้วยกันนะครับ
ครับ ครับซึ่งจะต่างจากคำว่ากัมพูชากัมพูชานี่จะเป็นไปในเรื่องของภาษาเขียนนะครับคำคำว่ากัมพูชานี่เป็นชื่อเรียกประเทศเราเรียกว่าประเทศกัมพูชา กัมพูชานี่เป็นชื่อทางการนะครับ
ครับ
ประเทศกัมพูชาเนี่ยเรียกเรียกอย่างเป็นทางการว่า เปรียเรียเจียนาจะ กัมพูเจียหรือ พระราชอาณาจักรกัมพูชาที่เป็นชื่อทางการ
อื
หรือ Kingdom of Cambodia นี่เป็นชื่อนี้นะฮะ
ม ครับ
คำว่ากัมพูชานี่ในในภาษาเขียนที่พบในเอกสารไทยก็มีหลายคำเช่น กัมพูชากัมพุช กัมโพช เป็นต้น
ครับ
คำนี้ในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า Cambodian
ครับ
Cambodian
อ๋อ
กัมพูเจียครับแล้วก็คำว่า
ครับ
Cambodge ในภาษาฝรั่งเศส
ครับ
ครับนี่คือ ที่สองอีกคำหนึ่งที่เราเรียกว่าขอมขอมปัจจุบันนี้เราไม่เรียกชื่อประเทศแต่เป็นคำที่มีอยู่ในสมัยสุโขทัย เราเรียกว่าขอมดำดินหมายถึงกลุ่มคน ที่เป็นชาติพันธุ์ขอมเนี่ย ดำดินมาโผล่ที่สุโขทัยเรียกว่าขอมดำดิน และยังมีอักษรขอม
อืม ครับ
ครับซึ่งก็มีถึงสามคำ
ครับ
ครับแต่เราคงจะไม่เรียกว่าประเทศขอม
อ๋อครับ
เพราะว่า คำนี้ไม่ใช้เรียกชื่อประเทศอีกแล้วเราเรียกว่าประเทศเขมร หรือประเทศกัมพูชาครับ
อาจารย์ได้มีโอกาส ไปพักอาศัยอยู่ในประเทศกัมพูชา ใช้ระยะเวลานานไหมครับ อยู่ในประเทศ
ครับผมอยู่ที่ประเทศกัมพูชาสองปี
ครับ
ครับ
อาจารย์ได้เห็นเรื่องราววิถีชีวิตของประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างไรบ้างครับอาจารย์
อ่าคำนี้ เห็น ชีวิตวิถีชีวิตของ คนเขมรมากมาย หลายประการแต่มีเรื่องที่น่าสนใจที่จะโยงเข้ากับ หัวข้อเรื่องชื่อเรียกประเทศในวันนี้ก็คือว่าที่ กัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เมืองหลวงของกัมพูชา
ครับ
คือที่ที่กรุงพนมเปญเนี่ยก็จะมี คนเขมรอยู่กลุ่มหนึ่ง เดินทางจากประเทศเวียดนาม มาทำงานอยู่ที่ พนมเปญ
ครับ
และอยู่ในพื้นที่ต่างๆคนเขมรเรียก ชาวเขมรเหล่านี้ว่า กัมพูเจียกรอม
มีคำว่ากรอม
กรอม คำว่ากรอมซึ่งหมายถึง ชาวกัมพูชาที่มาจากข้างล่างก็คือชาวกัมพูชาหรือเขมรที่มาจากสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง
หมายถึงพื้นที่ใช่ไหมครับที่เดินทางครับ
เป็นพื้นที่ อันกัมพูชากรอมนี่เป็นคำที่ คนเขมรในประเทศกัมพูชา เรียกคนเขมรที่อยู่ในประเทศเวียดนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง
ครับ
นั้นคำว่ากัมพูชากรอมเนี่ยเป็นเขมรอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
คำนี้ใช้เรียกอยู่เฉพาะในประเทศกัมพูชาไม่เรียกในภาษาไทย
อ๋อครับเพราะฉะนั้นถ้าอย่างที่อาจารย์บอกเราวันนี้ถ้าเราจะเรียกประเทศเพื่อนบ้านเรา เราเรียกประเทศเขมรก็ได้
ครับ
ประเทศกัมพูชาก็ได้
ครับ
คำว่าประเทศเขมรนี่ เขมรมีความหมายถึงสามอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ว่ามีเรื่องของพื้นที่มีเรื่องของทางด้านภาษาศาสตร์แล้วก็เรื่องของกลุ่มคน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราเราเรียกได้โดยที่เราไม่ต้องรู้สึกว่าเป็นเป็นการ ไม่ไม่ให้เกียรติกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับถูกต้องครับ ประเด็นที่ที่มีอีกคำหนึ่งที่จะเกี่ยวข้องกับคำว่าเขมรนะครับคือทางอาจารย์คงได้ยินคำในภาษาไทยนะครับมีคำว่าเขมรสูง
ครับ
เขมรต่ำคำว่าเขมรสูงเขมรต่ำที่ใช้ในภาษาไทยนี้หมายถึงอะไร
ครับ
ใน ทางภาษาศาสตร์ เขมรสูงเนี่ยใช้หมายถึงภาษาเขมรที่พูดอยู่ในประเทศไทย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แถวเทือกเขาพนมดงรัก
ครับ
สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ ปัจจุบันเนี่ยคำว่าเขมรสูงเนี่ย ได้เปลี่ยนใช้เป็นคำว่าเขมรถิ่นไทย
ครับ
ซึ่งเทียบได้กับภาษาอังกฤษว่า Northern Khmer
ครับ
คำคำนี้เนี่ยในภาษาไทยเขมรสูงหมายถึง ภาษาเขมรถิ่นไทยแต่คำว่าเขมรสูงในภาษาเขมรกัมพูชา หมายถึง กลุ่มคนต่างๆหรือกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่ไม่ใช่เขมร เขมรสูงในความหมายของชาวกัมพูชาหมายถึง กลุ่มชาติพันธุ์ส่วนใหญ่จะอยู่ตามภูเขา
ครับ
นะครับคำนี้เพราะฉะนั้นเขมรสูงก็มีคำใช้ในภาษาไทย
ครับ
มีคำนี้ใช้ในภาษาเขมร กัมพูชาแต่ความหมายต่างกัน แล้วก็เมื่อมีเขมรสูง ก็มีเขมรต่ำ เขมรต่ำ เป็นคำที่ใช้เฉพาะอยู่ในประเทศไทยเท่านั้น หมายถึงภาษาเขมร ที่ไม่ใช่เขมรสูงก็คือภาษาเขมรที่พูดอยู่ที่ประเทศกัมพูชา
อ๋อครับผมครับผม
ครับ แล้วก็ก็มีความสับสนมากขึ้นแต่ว่าเป็นเขมรสูงเขมรต่ำเป็นชื่อของภาษาครับ
อาจารย์ครับถ้า ถ้าเราเอาพรมแดนทางการปกครองออกนะเรามองถึงเรื่องของพรมแดนทางด้านวัฒนธรรมแทนเนี่ย อาจารย์มองมองเห็นเรื่องราวของวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านกับประเทศของเราอย่างไรฮะอาจารย์
ประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศเขมรกับประเทศไทยเนี่ยมีพรมแดนติดต่อกัน แล้วประชาชนของประเทศทั้งสองก็มีการแลก แลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมมีคติความเชื่อนับถือศาสนาพุทธ
ครับ
มีวิถีชีวิต มีศิลปะ ซึ่งใกล้เคียงกันมาก
ครับ
ตัวอย่างเช่นเครื่องดนตรี
ครับ
อย่างซอเราพบว่ามีอยู่ที่ ประเทศไทยแล้วก็มีอยู่ที่ประเทศเขมร
ครับ
เป็นลักษณะที่ร่วมกันต่างก็มีเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
ครับอย่างที่อาจารย์บอก การ มีพรมแดนร่วมกันทางวัฒนธรรมเนี่ยจะมีความสำคัญมากโดยเฉพาะอาจารย์นำเสนอในประเด็นที่เรื่องของการเรียกชื่ออาจารย์มองว่าการเรียกชื่อให้ถูกต้อง มันมีความสำคัญมากอย่างไรฮะอาจารย์
ครับคือชื่อเรียกประเทศหรือแม้แต่ชื่อเรียกบุคคลเนี่ยก็เป็นการแสดงถึง
ครับ
ความสำคัญของบุคคล
ครับ
เป็นความมีตัวตนของบุคคล ถ้าเราเรียกประเทศเพื่อนบ้านเราถูกต้อง แล้วเราก็เข้าใจที่มาของชื่อเรียกเนี่ย ก็จะช่วยให้ลดความสับสน
ครับ
ลดความเข้าใจผิดอันเนื่องมาแต่ชื่อเรียก
ครับ
เช่น เราเรียก บุคคลที่อาศัยอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านว่าชาวเขมร ก็ถูกต้องเพราะว่า เขมรเป็นชื่อเรียกกลุ่มคน
ครับ
แต่เราจะเรียกประเทศเขาว่าประเทศเขมรก็ถูกต้องเรียกประเทศกัมพูชาก็ถูกต้องเพราะว่าเรามีความเข้าใจ
ครับ
อันนี้ก็เป็นการเรียกแบบ สอดคล้อง เหมาะสม ไม่สับสนในชื่อเรียก
ครับ
ทำให้ความ สัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ยดำเนินไปด้วยดี
ครับและอย่างที่อาจารย์ได้บอกเราก็จะเห็นว่าในเรื่องของภาษาและวัฒนธรรมเนี่ยมีความสำคัญนะโดยเฉพาะ เป็นจุดหนึ่งที่จะช่วยกันพัฒนาสังคมไม่ใช่เฉพาะประเทศเราหรือประเทศเพื่อนบ้านในวันนี้เรามองถึงความเป็นอาเซียนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์นะครับท้ายสุดให้อาจารย์ฝากอะไรกับท่านผู้ฟังสักเล็กน้อยครับเพื่อที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกัน บนสังคมโลกใบนี้อย่างมีความสุขครับอาจารย์
ครับการที่จะมีความสุขร่วมกันก็คือมีความเข้าใจกัน ตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านของเราประเทศกัมพูชาหรือประเทศเขมร ถ้าเราเรียกชื่อเขาถูกต้องเข้าใจชื่อเรียกประเทศ เราก็จะไม่มีความสับสน และที่สำคัญคือว่าขณะนี้ ประเทศไทยกับประเทศเขมรต่างก็เป็นประเทศของ สมาชิก ประชาคมอาเซียนด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ย การเรียกชื่อประเทศเพื่อนบ้าน ถูกต้อง ไม่สับสนก็จะเป็นมิติเริ่มต้นที่ดีที่จะเป็นสมาชิกที่ดี และร่วมมือกันในอนาคต
ครับและสำหรับเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะครับในเรื่องราวของภาษาและวัฒนธรรมที่จะช่วยทำให้เรานะครับมีความสุขร่วมกันมากยิ่งขึ้นต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดรนรเศรษฐ์พิสิฐพันพรสำหรับวันนี้ครับกราบขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ฟังครับและเสียงตรัวหรือซอที่เราจะได้ฟังในวันนี้เป็นเสียงจากพื้นที่จริงเลยนะครับแล้วก็ผมเรียนเชิญท่านอาจารย์สุนิดาศิวปฐมชัยมาอยู่รายการกับเราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อให้เป็นสบายๆบ่ายวันจันทร์เชื่อมโยงกับท่านอาจารย์นรเศรษฐ์เมื่อสักครู่นี้ในเรื่องราวของ เขมรของกัมพูชาที่เรารู้แล้วว่าเราควรจะเรียกชื่อประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างไรเพื่อให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน
ค่ะ
ช่วงท้ายสบายๆผมรบกวนว่าเสียงซอหรือเสียงตรัวที่เราจะได้ยินเป็นเสียงจากพื้นที่ไหนครับอาจารย์ครับ
ตรงนี้จะเป็นหนึ่งในโครงการนะคะที่ทำในจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็จะเป็นโครงการพัฒนาศักยภาพเยาวชนนะคะที่เป็นโครงการชื่อว่ากันตรึมวัยใส
ครับ อ๋อครับครับครับ
ใส่ใจสุขภาวะเยาวชนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เรา เสริมสร้างความสามารถของเยาวชนนะคะให้เยาวชนเล่นดนตรีกันตรึมโดยเด็กๆเนี่ยจะเรียนรู้วิธีการเล่นจากครูภูมิปัญญานะคะก็จะเรียนทั้งทฤษฎีด้วยเรียนทั้งปฏิบัติด้วยแต่ว่าที่สำคัญคือเด็กๆเนี่ยจะได้เป็นผู้ที่มาร่วมคิดไม่ใช่เข้ามานั่งเรียนอย่างเดียวนะคะ
ครับ
ร่วมคิดตั้งแต่กระบวนการเรียนการสอนตั้งแต่ต้นแล้วเด็กก็ได้มาเรียนรู้การทำกิจกรรมก็เป็นร้อยคนนะคะอาจารย์
ครับ
ร้อยห้าสิบคน
เพราะฉะนั้นเสียงที่เราได้ยินนี้ก็คือเป็นเสียงที่เหมือนในชุมชนเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเสียงของตรัวหรือของซอนี้อยู่ใช่ไหมครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เกิดเป็นโครงการดีๆในโครงการสื่อพื้นบ้านของอาจารย์
ค่ะ เพราะตรงนี้เป็นสื่อพื้นบ้านที่เป็นของพื้นที่
ก่อนที่จะทิ้งท้ายสรุปผม
นะคะ
จะชวนท่านผู้ฟังนะครับ ไปรับฟังกันนะครับว่าในพื้นที่เขาได้ทำโครงการสื่อพื้นบ้านแล้วก็ มีเครื่องดนตรีที่เป็นวัฒนธรรมที่จะเชื่อมเรากับประเทศเพื่อนบ้านให้เกิดความรู้สึกที่ดีดีๆต่อกันในในลักษณะของ สบายๆบ่ายวันจันทร์ตามรายการของเราและอย่างที่เราได้รับผิดชอบในช่วงนี้นะครับโลกสวยด้วยภาษาและวัฒนธรรม
และวัฒนธรรม
ลองมาฟังกันครับว่าเสียงจะไพเราะขนาดไหนเชิญรับฟังครับ ครับอาจารย์เสียงที่เราได้ยินเมื่อสักครู่นี้ เสียงก็ทำให้เรานึกถึงบรรยากาศประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ผมคงต้องรบกวนอาจารย์อย่างนี้ครับว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ย
ค่ะ
โลกสวยด้วยภาษาและวัฒนธรรมของเราเนี่ยยังมีอยู่อีกหนึ่งวันที่เราจะได้มาพบกับท่านผู้ฟังนะครับโครงการสื่อพื้นบ้านของอาจารย์น่าสนใจมากเลย
ค่ะ
ผมจะรบกวนเรียนเชิญอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้านะครับ
ด้วยความยินดีเลยค่ะอาจารย์
จริงๆตัวโครงการสื่อพื้นบ้านอาจารย์ทำทั่วทุกภูมิภาคของประเทศเลยนะครับ
ทุกภูมิภาคเลยค่ะอาจารย์ทั้งทั้งจริงๆจะบอกว่าห้าภูมิภาคเพราะว่าเรามีเหนือใต้ตะวันออกตะวันตก
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็กลาง
ครับผมก็เป็นโครงการดีๆจากสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียร่วมกับ
นะคะ สสส
สสสนะครับก็สัปดาห์หน้าวันจันทร์ช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกา ในช่วงของโลกสวยด้วยภาษาและวัฒนธรรมกับสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียเราจะกลับมาพบกันกับโครงการสื่อพื้นบ้านกับอาจารย์สุนิดาศิวปฐมชัยอีกครั้งหนึ่งวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการครับ ครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินได้ฟังเพลงที่มีชื่อของเขมรอยู่ในเพลงไทยอย่างเช่นเพลงเขมรไซโยกเขมรพายเรือเป็นเพลงที่เรานำสำเนียงของเพื่อนบ้านนะครับมาร้อยเรียงให้เป็นทำนองอยู่ในเพลงไทยตามแบบแผนของวัฒนธรรมการดนตรีของเรานะครับซึ่งเพลงที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟังฟังในช่วงท้ายนี้เป็นเพลงที่อยู่ในศูนย์ข้อมูลวัฒนธรรมดนตรีคุณครูประสิทธิ์ถาวรซึ่งคุณครูเป็นผู้ควบคุมวงการบรรเลงเป็นวงเครื่องสายผสมนะครับ เพลงเขมรโพธิสัตว์เดิมเป็นเพลงทำนองเก่าในอัตราสองชั้นที่ใช้ประกอบการแสดงละครมีการนำมาทำเป็นทำนองทางร้องโดยพระยาสนอดุริยางค์คุณครูแช่มสุนทรวาทิน แล้วในช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคุณครูช้อยสุนทรวาทินท่านก็ยังนำมาแต่งเป็นเพลงเถาคือมีทั้งอัตราสามชั้นสองชั้นแล้วก็ชั้นเดียวครบเป็นอัตรา เพลงเถานะครับแล้วสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตท่านยังทรงพระราชนิพนธ์เพลงนี้ให้เป็นเพลงที่บรรเลงด้วยแตรวงวันนี้โลกสวยด้วยภาษาและวัฒนธรรมกับสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียมหาวิทยาลัยมหิดลกับเรื่องราวดีๆนะครับความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านของเราผ่านรายการสบายสบายบ่ายวันจันทร์ผมลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับด้วยบทเพลงเขมรโพธิสัตว์สวัสดีครับ
พบกับสาระหลากหลาย ฟังง่ายได้ความรู้ โดยความร่วมมือของสถาบันวิจัยพฤติกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต และสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล กับรายการ สบายสบายบ่ายวันจันทร์